วันนี้มาอยู่กันที่บทที่ สิบสาม ค่ะ หัวข้อว่า他在学做中国菜呢他在学做中国菜呢แปลว่าเขากำลังเรียนทำอาหารจีนน่ะ ต่อไปดูในส่วนของคำศัพท์ค่ะ คำที่หนึ่ง看电视看电视แปลว่าดูทีวี คำที่สอง看书看书แปลว่าอ่านหนังสือ คำที่สามค่ะ睡觉睡觉แปลว่านอน คำที่สี่打电话打电话แปลว่าโทรศัพท์หรือคุยโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเป็นคำกริยานะคะ ไม่ใช่เครื่องโทรศัพท์นะ คำที่ห้าค่ะจั่วฟ่านจั่วฟ่านแปลว่าทำอาหารหรือทำกับข้าวค่ะ และคำสุดท้าย学习学习แปลว่าเรียนค่ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของบทสนทนา ดูที่คำศัพท์ค่ะ คำที่หนึ่งเว่ยเว่ยแปลว่าฮัลโหลหรือแปลว่าเฮ้ก็ได้ค่ะ ใช้ในการเรียกคนที่สนิทนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นการรับโทรศัพท์แล้วเราบอกว่าฮัลโหล เขานิยมใช้เป็นเสียงสองนะคะ ก็คือเว่ยเว่ยตัวอักษรเดียวกันเลยค่ะในการเขียน ต่อมาค่ะ คำที่สองเย่เย่แปลว่าก็ ก็ด้วย ก็เช่นกันประมาณนี้ค่ะ ข้อสามค่ะ学习学习หรือถ้าอ่านเสียงคำเดียวก็คือ学学แปลว่าเรียนค่ะ คำนามเฉพาะค่ะ ด้านล่างมีอยู่คำหนึ่งก็คือต้าเว่ยต้าเว่ยเป็นชื่อคนค่ะ ชื่อว่าเดวิดค่ะ ต่อไปดูในส่วนของบทสนทนาค่ะ A ค่ะ บอกว่า喂你在做什么呢喂你在做什么呢ก็คือ เฮ้ หรือ ฮัลโหล คุณกำลังทำอะไรนะ B ค่ะ บอกว่า我在看书呢我在看书呢ก็คือฉันกำลังอ่านหนังสือนะ A ค่ะ ถามต่อ大卫也在看书吗大卫也在看书吗大卫ก็คือเดวิดนะคะ เดวิดก็กำลังอ่านหนังสือไหม B ค่ะ บอกว่า他没看书他在学做中国菜呢他没看书他在学做中国菜呢แปลว่าเขาไม่ได้อ่านหนังสือ เขากำลังเรียนทำอาหารจีนน่ะ จบไปค่ะสำหรับบทสนทนาที่หนึ่ง ไปต่อที่บทสนทนาที่สองค่ะ ในบทสนทนาที่สองดูที่คำศัพท์เหมือนเดิมค่ะ คำที่สี่ค่ะช่างอู่ช่างอู่แปลว่าตอนก่อนเที่ยงค่ะ ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำที่ห้าค่ะ睡觉睡觉แปลว่านอนค่ะ แล้วคำที่หก电视电视แปลว่าทีวี คำที่เจ็ดค่ะ喜欢喜欢แปลว่าชอบค่ะ ดูบทสนทนาค่ะ A ถามว่า昨天上午你在做什么呢？昨天上午你在做什么呢？แปลว่า เมื่อวานตอนก่อนเที่ยงคุณกำลังทำอะไรล่ะ B ค่ะบอกว่า我在睡觉呢你呢？我在睡觉呢你呢？แปลว่า ฉันกำลังนอนน่ะ แล้วคุณล่ะ A ค่ะบอกว่า我在家看电视呢你喜欢看电视吗？我在家看电视呢你喜欢看电视吗？ก็คือ ฉันอยู่บ้านดูทีวีน่ะ ตรงนี้คือทีวีนะคะ เราซื้อพิมพ์ผิดนะคะ 电视ต้องแปลว่าทีวีค่ะ ฉันอยู่บ้านดูทีวีน่ะ คุณชอบดูทีวีไหม B ค่ะบอกว่า我不喜欢看电视我喜欢看电影我不喜欢看电视我喜欢看电影แปลว่า ฉันไม่ชอบดูทีวี ฉันชอบดูภาพยนตร์ โอเคไหมคะ ต่อไป บทสนทนาที่สามค่ะ คำศัพท์ค่ะด้านล่าง คำที่แปด เก๋ เก๋ แปลว่าให้ค่ะ คำที่เก้าค่ะ打电话打电话แปลว่า คุยโทรศัพท์ค่ะ หรือจะแปลว่าโทรศัพท์ก็ได้ แต่เป็นคำกริยานะคะ ไม่ใช่เครื่องโทรศัพท์นะ ถ้าเป็นเครื่องโทรศัพท์ จะไม่มีคำว่าตาค่ะ พูดแค่คำว่าเตี้ยนว่าเตี้ยนว่าตรงเนี้ยแปลว่าโทรศัพท์ที่เป็นเครื่องโทรศัพท์ค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สิบ ปะ ปะ เป็นคำลงท้ายประโยคค่ะ แปลว่าเถอะ ไปดูกันต่อในบทสนทนา เอค่ะ พูดว่า八二三零四幺五五，这是李老师的电话吗？八二三零四幺五五，这是李老师的电话吗？แปลว่าแปดสองสามศูนย์สี่หนึ่งห้าห้า นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณครูหลี่ไหม สังเกตค่ะ เลขหนึ่ง เขาไม่พูดว่า e ค่ะ ในการบอกเบอร์โทรศัพท์ในภาษาจีน เลขหนึ่งจะอ่านว่ายาวนะคะ ตรงนี้ต้องจำเอาไว้นะ ไม่ใช้คำว่า e นะคะ แล้วดูคำว่าเตี้ยวหว่าค่ะ สังเกตตรงคำว่าเตี้ยวหว่าค่ะ ตรงนี้มีแค่คำว่าเตี้ยวหว่านั่นหมายถึงเครื่องโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้เป็นคำกริยานะ ต่อไปค่ะ B ค่ะ บอกว่า不是他的电话是八二三零四幺五六不是他的电话是八二三零四幺五六แปลว่า ไม่ใช่ โทรศัพท์ของเขาคือ แปดสองสามศูนย์สี่หนึ่งห้าหก เอค่ะ บอกว่า好我现在给他打电话好我现在给他打电话แปลว่า โอเค ฉันโทรศัพท์ให้เขาตอนนี้เลย สังเกตคำว่า好ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนแปลว่าดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่好อยู่โดดๆในประโยคต้นประโยคแบบนี้เลย ให้แปลว่าโอเคค่ะ เป็นการตอบรับค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ B บอกว่า他在工作呢，你下午打吧。他在工作呢，你下午打吧แปลว่าเขากำลังทำงานน่ะ คุณโทรตอนบ่ายเธอ คำว่าตาค่ะ ตาคำเดียวคือการพูดย่อของคำเต็มคือตาเตี้ยนฮว่านะคะ ก็คือโทรศัพท์ที่เป็นการกระทำค่ะ ก็คือโทรออกหาคนอื่นอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้ก็คือพูดย่อเหลือแค่คำว่าตานะคะ ดังนั้นเราซื้อก็เลยแปลย่อเหมือนกัน ก็เลยเหลือแค่คำว่าโทรนะคะ จบไปแล้วค่ะ สำหรับบทที่สิบสาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงเพิ่มในทุกวันศุกร์เว้นศุกร์นะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาจีน ให้เขาเก่งภาษาจีนไปด้วยกันกับเรานะคะ